ถ้าพูดตอนนี้จะโดนจะเป็นทัวร์อีกไหมเนี่ย
ฉันและเธอ
ไม่มั่นใจปะ
พูดเลยละกัน เราแค่รู้สึกว่า คนจมน้ำ3 วันทำไมร่างกายไม่บวมไม่อืด จบปะ เราสงสัยแค่ว่า น้ำมันเชี่ยวจัง แต่ทำไมร่างโมเจอที่เดิม เนี่ยคือสิ่งที่เราสงสัย ว่าจะไม่พูดละ ตอนแรกจะให้คนทุกคนมาติดมาต่อยอดมาถามมาแบบ ไปตีประเด็นกันน่ะ ก็พูดไปเลยละกันจบ ทัวร์จะลงตำรวจจะลงหรืออะไรจะลงก็ช่างมัน พูดเลยละกัน คือถ้าคนได้เห็นรูปตอนแรกนะคะ ตอนแรกตอนที่คุณหมอสถาบันนิติเวชถ่าย จะรู้ว่าสภาพร่างกายเหมือนคนนอนหลับ แล้วบวมน้ำเล็กน้อย แล้วสิ่งที่เราและเพื่อนๆสงสัยตอนนั้นคือตอนที่เจอรูปนั้นคือ